แนะนำเข้าธุรกิจคุณหมอกรีฑาคุณเยาวรัตน์ Tosuwan นะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์คลิป จริงๆแล้วมันก็เป็นคลิปอันเดิมที่เคยฟังแล้ว แต่พอฟังใหม่ก็รู้สึกว่า เหมือนไม่เคยฟังอะค่ะ เพราะว่ามันนานมากแล้วเนาะ จำได้ว่าตอนนั้น ฟังไปแล้ว แล้วก็ สรุปแล้วด้วยได้ประมาณ5บรรทัด แต่วันนี้แกะออกมา แบบว่า เอาคำพูดอะเนาะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าความรู้สึก ของกุ้งเองอะเป็นคนที่ ฟังคลิปแล้วชอบแกะคำพูดที่มันใช่ มันโดนใจ เราลืมไปแล้ว หรือว่า ยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบเขียน เพราะฉะนั้นประโยคเนี่ยอาจจะไม่ต่อเนื่องกันหน่อย แต่มันจะเป็นอะไรที่แบบ สะดุดใจ มากกว่าเนาะ แล้วก็ นำมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็เป็นของคุณชเวงนะคะ กับคุณพันธ์เนาะ คุณบุ้งกับคุณพันธ์นี่ค่ะ ค่ะ ก็คร่าวๆเนาะ ประวัติของคุณชเวงก็คือจบวิศวกรรมศาสตร์ ไอธรรมวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเครื่องกลนะคะ แล้วก็บ้านเนี่ยทำธุรกิจก็ ค่อนข้างคือเป็นคนรวยอะ สบายอะเนาะ แล้วก็คุณพันธ์เนี่ย จบวิศวะอินเตอร์ที่ธรรมศาสตร์ บ้านก็ทำธุรกิจส่วนตัว พวกไฟฟ้าอุตสาหกรรมเนาะ ทีนี้ตอนที่ฟังเนี่ยก็จะมี MC เนาะคอยป้อนคำถาม ให้ คุณบุ้งกับคุณพันธ์ตอบนะ อย่างแรกเลยที่เขาถามเขาก็คือเหมือนกับว่าเขารู้สึกยังไงระหว่างคุณบุ้งกับคุณพันธ์เนี่ย เรื่องมุมมองชีวิต อันนี้นะมันก็เหมือนกับว่า เกริ่นเพื่อให้เราดูเรื่องชีวิตเราก่อนว่าทำไมเนาะถึงจะเข้า MBA นะคะ คุณบุ้งบอกว่าครอบครัวเนี่ยก็ค่อนข้างสบายเนาะเขาเป็นลูกคนสุดท้อง แต่เขาก็มีความกังวลเหมือนกันว่า ถ้าเรียนไปเนี่ย ที่บ้านมีธุรกิจ มันมีสองทางให้เขาเลือก ก็คือจะเลือกทำธุรกิจที่บ้าน ต่อหรือเลือกงานประจำ นะคะ ทีนี้พอเขาเจอ เพราะว่าเขาเจอธุรกิจนี้ตั้งแต่ตอนเรียนเนาะ แล้วเขาก็เจอธุรกิจแล้วเขาก็ธุรกิจบัสสูลูตเนี่ยค่ะ หลังจากที่เขาคิดได้ว่าธุรกิจบัสสูลูตเนี่ย เหมือนกับว่าสามารถทำแค่2ปี แล้วก็ที่เหลือก็ใช้ชีวิต นะคะ เขาก็เลย เริ่มทำตั้งแต่ตอนเรียนนะคะ ทีนี้ คุณพันธ์บอกว่าการที่เราอ่ะ มันจะมีสองอย่างก็คือเอางานในอนาคตมาทำหรือเอาเงินในอนาคตมาใช้ แต่คุณบุ้งจะพูดถึงการเอางานในอนาคตมาทำถ้าทำแค่2 ปี แล้วที่เหลือได้ใช้ชีวิตอ่ะจะทำไหมนะคะ ทีนี้ อายุเนี่ยคุณพันธ์บอกว่าก็ คือมุมมองด้านอายุไม่ได้อายุน้อยเนี่ยไม่ได้ตัดสินความสำเร็จ หมายถึงว่าคุณพันธ์เอาไปเปรียบเทียบกับคนที่เขา สำเร็จอายุยังน้อย คือคุณพันธ์บอกว่า เหมือนกับว่า อายุยังน้อยอ่ะเขาไม่ได้เพิ่งเริ่มทำแต่เขาสำเร็จแล้วอ่ะ คุณพันธ์คิดแบบนั้นนะ ซึ่งเราอ่ะบางทีลึกลับ ซับซ้อนขนาดนั้นบางทีก็คิดไม่ถึงเหมือน
พี่กุ้ง
ค้างอยู่
ค้างไปแล้ว
พี่กุ้งก็
เอ่อ
กลับมาเถอะ
เข้ามาไหมนะ
กลับมาเถอะฟ้
ข้ามไหม
ผมมาแล้ว
า
มาเลยมาแล้วรวดเร็วทันใจ
เน็ตพี่มันเป็นกิ๊กกิ๊กมันจะให้กิ๊กต่อว่าเราจะใช้ต่อเน็ตอีก1 กิ๊กไหมอะไรเงี้ยค่ะมันเลย
อ๋อมีถามด้วยน่ารักมาก
มันเลย ใช่ใช่ถามเพราะพี่กำหนดไว้ว่าเราจะใช้วันหนึ่งกี่กิ๊ก ทีนี้นะคะ ต่อทีนี้ คุณพันธ์บอกว่าคุณพันธ์เนี่ยเป็นคนที่ ชอบเปิดรับโอกาสรักการเรียนรู้ก็ไม่เสียหายอะไรที่จะฟังในวันที่จะได้เรียนรู้แอมเวย์เนาะ ทีนี้ คุณพันธ์นะบอกว่าคุณพันธ์เก็ตตรงคำที่ว่ามั่นคงและก็อิสรภาพนะ ก็ มันไม่เหมือนธุรกิจทั่วไปธุรกิจแอมเวย์เป็นธุรกิจที่ ทำแล้วสำเร็จแต่เหมือนธุรกิจทั่วไปเนี่ย ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งสำเร็จยิ่งยุ่งใช่ใช่ยิ่งสำเร็จยิ่งยุ่งซึ่งมาเปรียบเทียบกับธุรกิจแอมเวย์เนี่ยธุรกิจแอมเวย์ไม่เสี่ยงไม่เจ๊งถ้าทำได้ก็ดีถ้าทำไม่ได้ก็เท่าตัวไม่ได้ขาดทุนอะไร หรือมันอย่างที่ upline เราเคยพูดก็คือกลับมาจนยังทันน่ะเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณพันบอกว่าถ้าเกิดไหนๆเราอ่ะจะต้องลงแรงในการที่ทำอะไรสักอย่างอ่ะ ทำไมไม่ทำแบบทีเดียวจบ นะคะทีนี้ ระบบ Amway Absolute เนี่ยนะคะมันก็จะเป็น ธุรกิจที่เขาเซตระบบไว้แล้ว มีหน้าที่ทำยาวไปเลยอ่ะคุณพันธ์ใช้คำว่าดีกว่าไหม นะคะซึ่งเหมือนถ้าเราฟังให้อินหน่อยเวลาที่ ที่ถ้าสมมติเรานึกว่าคุณพันธ์นั่งอยู่ต่อหน้าเราแล้วก็พูดและถามเราว่าดีกว่าไหมอ่ะเรารู้สึกดีนะเพราะว่าคำนี้มันทำให้คิดไงเนาะ ค่ะทีนี้ คุณพันธ์บอกว่าทำไมอ่ะบ้านนึงนึงอ่ะทำไมจะต้องมีธุรกิจเดียวด้วยคุณพันธ์ก็เลยคิดที่จะ เหมือนเอาธุรกิจอีกตัวหนึ่งมาเพื่อที่จะสร้างเป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับความเสี่ยง ในธุรกิจอื่นๆนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เป็น passive income แล้วก็ไม่มีความเสี่ยง ทีเนี้ย คุณชเวงเสริมว่า บ้านคุณชเวงเนี่ยมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าในอนาคตเนี่ยมันต้องเป็นของเรา แต่คุณชเวงบอกว่าแล้วเมื่อไหร่เพราะว่าพ่อแม่เขาก็ห่วงเราใช่ไหมกลัวว่าทำธุรกิจแล้วไปไม่ได้มันจะล่มอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เลยจะ กว่าท่านจะมอบให้ตอนนั้นคุณชเวงว่าคุณชเวงอาจจะต้องเป็น 50-60 ไปแล้วเพราะว่าพ่อก็ 70-80 ถึงจะวางมืออะไรประมาณนี้นะคะ สุดท้ายก็คือเราจะยังไม่ได้ อะไรนะไม่ได้ตัดสินใจในธุรกิจของเราอยู่ดีนะคะ ทีนี้ ส่วนแล้วถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็คือแน่นอนขาดเราไม่ได้ นะแล้วก็ถ้า ขาดเราไม่ได้จะหยุดได้ก็ต่อเมื่อเงินพอ คุณชเวงก็ถามว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะแล้วเท่าไหร่ล่ะ นะทีนี้ เหมือนธุรกิจบัสลูตนี่นะคะมันก็จะ หยุดได้ด้วยระบบก็อย่างที่เหมือนน้องออนพูดไปแล้วเนาะ ทีนี้เขาถามว่าแล้ว เรียนวิศวะมาเนี่ยเสียดายไหมเหมือนกับว่าประมาณว่า เรียนมาก็ดีแล้วไม่ได้ทำงานด้านที่เรียนมาเนี่ยแบบคิดยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ คุณชเวงฉลาดตอบเนาะเขาจะไม่ตอบแบบว่า เสียดายหรือไม่เสียดายเขาบอกว่าการที่เขาได้เรียนวิศวะมันเหมือนกับเป็นการสร้างโปรไฟล์ให้เขา แล้วก็ เอาวิชาที่เรียนมาเนี่ยค่ะ ไปใช้ในการสร้างรูปแบบชีวิต เอาไป อะไรนะเหมือนกับ กำหนดการดำเนินชีวิต นะทีนี้คุณเชเวงบอกว่า ถ้าสมมติว่าการที่จะเลือกอะไรในชีวิตเนี่ย ให้ไปดูที่ปลายทาง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราขึ้นรถเมล์ถ้าเราจะขึ้นรถเมล์ สักคันหนึ่งเราจะขึ้นคันแรกไหม บางทีก็คิดเหมือนกันเนาะ เราอาจจะขึ้นคันแรกแต่พอดูปั๊บมันไม่ใช่ ไป คันเนี้ยมันไม่ใช่ไปที่ที่เราจะไปอะค่ะทีนี้คุณพันธ์ก็พูดว่าถ้าสมมติว่าขึ้นผิดคันนะคะ คุณจะไปตลอดสายไหม หรือคุณคิดว่าลงแล้วขึ้นคันใหม่ดีกว่านะ คุณพันธ์ใช้คำนี้นะคะทีเนี้ย คุณชเวงบอกว่าถ้าเราเนี่ยเอาเป้าหมายเป็นที่ตั้งและเราใช้ชีวิต เราก็จะได้ใช้ชีวิตที่เราต้องการก็คือทำให้ถึงเป้าหมายถึงเป้าหมายเราก็ได้ใช้ชีวิต ถ้าเราเอาความถนัดเป็นที่ตั้งเราก็จะได้ ชีวิตที่เป็นไปตามยถากรรมหรือก็คือเป็นไปตามครรลองคองธรรมแบบนั้น นะคะ ทีนี้ เขาบอกของคุณพันเนี่ยคุณพันบอกว่า เหมือนเรียนมา และให้ไปดูว่าจุดหมายปลายทางมันจะเป็นยังไงก็ให้ย้อนไปดูที่ รุ่นพี่เราที่ทำงานมา5 ปี 10 ปีว่าเป็นยังไงถ้ามันไม่ใช่ปลายทางที่เราต้องการอ่ะ ก็อย่าเสียเวลาเลย ทำเสียงแบบนี้อย่าเสียเวลาเลย <laughs> เสียงแบบว่าน่าฟังมากนะคะแล้วก็ การทำ แอมเวย์ เนี่ย ตั้งแต่เริ่มเรียนเนี่ยเขาถามว่าแล้วไม่เสียดายชีวิตเหรอหมายถึง ต้องทำงานตั้งแต่เรียนไม่เสียดายเวลาเที่ยวเวลาเล่นเหรออะไรเงี้ยนะคะคุณพันก็บอกว่าสิ่งที่มันต้องทำในวันนี้ถ้าเกิดว่าในอนาคตมันไม่ต้องทำอ่ะก็ไม่ต้องทำ แต่ ถ้าสิ่งที่ ไม่ทำวันนี้แล้วเป็นสิ่งที่ยังไงก็ต้องทำอ่ะก็สู้เอามาทำซะเลยดีกว่าไหม นะคะ ทีนี้ ต่อไปก็เขาถามว่าแล้วความสำเร็จในชีวิตระหว่างธุรกิจนี้กับธุรกิจอื่นน่ะต่างกันยังไง คุณชเวงก็บอกว่าถ้าเราสำเร็จเร็วในธุรกิจนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะ ดูแลคนที่เรารัก ได้เร็ว แล้วก็ทำตาม ที่ตัวเองต้องการ แบบเป็นวินาทีได้เลยเนาะเราจะทำอะไร จะหมายถึงว่าเหมือนสามารถที่จะทำอะไรหรือดูแลใครเนี่ยเราสามารถที่จะตัดสินใจทำได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นหรือธุรกิจทั่วไปเนี่ยเราก็ต้อง ถ้า จะไปอื่นเราก็ต้องปิดร้านหรือไม่ก็ อย่างงานประจำก็จะต้องลางาน นะคะ อันนี้คือจุดต่าง ทีนี้แล้วเขาถามว่าทำไมจะต้องเป็นบัสลูตนะคะเพราะบอกว่าก็บัสลูตน่ะมันเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปอยู่แล้ว สามารถ Copy ได้ คนธรรมดาทำได้ รู้ว่าเราบกพร่องตรงไหน ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ คือเป็นสูตรสำเร็จในธุรกิจนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบัสลูตเนี่ยจะทำให้เกิดการขยายแบบ Copy นะคะ แล้วก็เติบโตอย่างง่ายๆ สำคัญ เลยนะคะ
So guys,
ก็คือไม่ต้องลอง ผิดลองถูก
I have a little
ลองถูกอย่างเดียวนะคะ
story.
ทีนี้แล้วทำไมต้องเป็น Amway MC ก็ถาม เขาก็บอกว่าเพราะว่าคุณพันตอบว่าเพราะ Amway เนี่ยไม่ธรรมดา คำว่าไม่ธรรมดาก็คือยกตัวอย่างเช่น มีวารสารหนึ่งนะคะ ที่เขาจะเชิญคนดังของโลก มาสัมภาษณ์ ซึ่งคนดังนั้นก็มีหนึ่งก็คือแจ็คหม่านะคะ เจ้าของอาลีบาบา แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณ เกลเคลลี่ คนนี้เป็น CEO ของ Westpac นะคะ มีรายได้มากที่สุดในออสเตรเลีย และยังเป็น1ใน8คนของโลก เป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุด1ใน8คนของโลกนะคะ ก็ อีกคนหนึ่งคนที่ 3ก็คือดักเตอร์วอต
So guys,
ของเรา
I have a little Finals. I accidentally went on the wrong bus
นะคะ ก็คือเป็น
to the wrong venue.
มีเสียงอะไรเข้ามา
I'm sure, well, I had
ไม่ได้พูดกับเราใช่ไหม
มีเสียงมาจากของหมอหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่นึกว่าใครพูดอะไรโอเคนะคะ แล้วก็ดักเดเวิร์สของเราซึ่ง เป็น CEO แล้วก็อะไรนะ chairman ของ Amway นะคะ ทีนี้ ก็บอกว่าสุดท้ายละถ้าอยากทำ Amway ให้สำเร็จเนี่ย ต้องทำยังไง คุณชเวงบอกว่าอย่างแรกเลย ก็ต้องมีความรู้อ่ะทำไมทุกคนถึงปฏิเสธความรู้ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเราจะทำอะไรได้ดี แล้วก็ทำได้สำเร็จ ก็คือต้องมีความชำนาญในสิ่งนั้นใช่ไหม นะคะ ก็ง่ายๆเลย ก็คือเริ่มจากการเรียนรู้CD Bus Pack ซึ่งจะมีความรู้อยู่ในนั้นทั้งหมด คุณชเวงบอกว่าไปหาความรู้จากในนั้นได้เลยนะคะ สุดท้ายคุณชเวงบอกไว้ว่า อย่าใช้เวลามากๆ มานั่งสงสัยอยู่ ให้ใช้เวลาน้อยๆ ไปทำความเข้าใจจะดีกว่า ค่ะ คุณชเวงก็ฝากไว้แบบให้คิดเนาะ กัดเจ็บนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ